สวัสดีครับ ก็ ห่างหายไปนานนะสำหรับผมรุ่งชัยไตรยศผู้บรรยายเกี่ยวกับ การสร้างเครื่องมือสำหรับงานออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นงานค้าขายออนไลน์ งานโพสต์เนื้อหางานต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับไอมาโครนะฮะ เดิมทีเนี่ย เราได้มีการแชร์ข้อมูลไปเยอะพอสมควรนะ ทั้งในเรื่องของอีบุ๊กทั้งในเรื่องของวิดีโอนะครับวิดีโอก็ ถ้าใครยังไม่ทราบนะให้เข้ามาที่แฟนเพจนี่นะฮะอยากขายของออนไลน์ต้องทำยังไง เรามีโพสต์ปักหมุดไว้ตรงนี้ นะครับ เป็นโพสต์ปักหมุดที่เราได้รวบรวมลิงก์ที่เกี่ยวกับการสร้างเครื่องมือรวมถึงแนวทางการ กระบวนการคิดเกี่ยวกับก่อนที่จะมีสินค้าออนไลน์เป็นของตัวเองหลายๆอย่างนะครับ รวมไว้ที่เว็บบอร์ดของไทยเซียวนะฮะไทยเซลบอร์ดนั่นแหละนะวิดีโอมีเพียบเลยฮะลองเข้าไปดูแล้วกันนะสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้สำหรับต่อยอดเองนะ ก็ถ้าเรียนรู้แล้วโค้ดเบื้องต้นแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยอยากจะลงลึกก็ค่อยมาดูรายละเอียดเรื่องของอีบุ๊ก ต่อยอดอีกทีหนึ่งซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีอีบุ๊กเล่มใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ค้างดองไว้นานเหมือนกันนะเกี่ยวกับการสร้างเครื่องมือ ไอมาโคร เล่มนี้ครับ ไอมาโคร vs Pagination เป็นการสร้างเครื่องมือ ไอมาโคร เพื่อให้เขาสามารถข้ามหน้าได้โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคลิก ทีละหน้าทีละหน้าทีละหน้านะ สำหรับวันนี้นะครับ เป้าหมายวัตถุประสงค์สำคัญไม่ได้มาเพื่อจะมาบรรยาย สาระความรู้หรือการสร้างเครื่องมือต่างๆแต่จะเป็น ที่ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะ มองภาพ เขาเรียกอะไรอ่ะ บางท่านหรือบางคนอาจจะรออยู่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะคิดไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะให้สินค้าเรากระจายไปสู่กลุ่ม ใน Facebook หรือกลุ่มเป้าหมายที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ลำพังเราโพสต์มือก็โพสต์ได้ แต่ทำให้เราเสียเวลามาก วันนี้ผมก็ได้ ทำชุดโค้ดสำหรับการโพสต์กลุ่มมาฝากนะครับ โดยมีเงื่อนไขที่ต้องบอกว่าไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลยสำหรับท่านใดที่ต้องการชุดโค้ดตัวนี้ไปใช้งานนะฮะแบบที่ไม่ต้องเสียตังค์แบบที่ไม่ต้องเสียตังค์ ก็เดี๋ยวสักครู่นะ บางคนบอกว่าโอ้โหไปซื้อชุดโค้ดมาแล้วเสียเงินนี่ก็ ปวดหัวอยู่นะ ครั้งนี้ผมก็เลยจัดให้เลยครับแบบไม่ต้องเสียเงินเลยแต่ขอมีเงื่อนไขนิดเดียวนะครับ คือตอนนี้ทางผมกับคุณอ้อมนะครับได้สร้างกลุ่ม ที่เป็นกลุ่ม ใน Facebook นี่แหละ สำหรับ เอาไว้ ทำงานค้าขายออนไลน์หรือคนที่อยากค้าขายออนไลน์เนี่ย จะได้เข้ามา ในเรื่องของแชร์ ความรู้แชร์สินค้านะครับ อันนี้มาแชร์สินค้าแล้วกันนะครับแต่เรามีเงื่อนไขนิดเดียวนะครับสำหรับการแชร์สินค้าแต่ละอย่างนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยเราเปิดโอกาสให้คุณสามารถที่จะดาวน์โหลดชุดโค้ดไปใช้ได้เลยฟรีๆนะ จะมีลิงก์แนะนำอยู่ตรงนี้นะฮะ เข้ามาในกลุ่มแล้วกดลิงก์ไปปุ๊บไปดูเงื่อนไขนะครับเนี่ยฮะเป็นตารางเปรียบเทียบชุดโค้ด เวอร์ชันทดลองใช้จริงๆมันก็ไม่ทดลองใช้ครับแต่มันเป็นผมปิดฟังก์ชันบางตัวเอาไว้จำกัดไว้ใช้ฟังก์ชันการโพสต์นะครับ ส่วนเวอร์ชันเต็มก็มีให้ครับเงื่อนไขคือในนี้บอกว่า เชิญเพื่อนใน Facebook เข้ากลุ่ม200 คน นะครับแต่ผมสำหรับท่านใดที่ดูวิดีโอชุดนี้นะครับ เฉพาะผู้ที่ดูวิดีโอชุดนี้นะครับให้แจ้งผมมาด้วยว่าอ๋อให้ทราบข่าวจากวิดีโอ นะครับ ผมแค่ขออินไว้คนเข้ากลุ่ม กลุ่มไหนก็กลุ่มค้าขายออนไลน์ตรงนี้แหละครับ100 คน จาก200คนจาก200 คนนะครับลด 50% เลย นะเป็นถือว่าเป็นการแจกครั้ง จะบอกว่าแจกก็ไม่ใช่ถือว่าคุณต้องอินไว้คนเนาะ เป็นการให้โค้ดแบบว่า คุณสามารถที่จะเข้าถึงได้ ง่ายๆนั่นเองนะฮะ100 คนนะฮะสำหรับคนที่ขอ เข้าร่วมกลุ่มก่อนจอยกลุ่มมาปุ๊บเนี่ยคุณก็อินไว้เพื่อนคุณเข้าร่วมกลุ่มนี้ด้วย นะ100 คนนะฮะคนละ100คนละ100คุณก็สามารถที่จะพอ อินไว้แล้วเนี่ยคุณก็จะได้ชุดโค้ดไปใช้งานแบบฟรีๆ นะครับ แบบว่าไม่ต้องเสียอะไรแต่ ต้องในที่นี้เนี่ย ก็มีตารางเปรียบเทียบอย่างรายละเอียดนะครับว่าชุดโค้ดในส่วนของเวอร์ชันทดลองใช้เนี่ย เวอร์ชันนี้มีอะไรที่มีข้อจำกัดบ้างนะครับ ระบบโพสต์เข้ากลุ่มสามารถทำได้ระบบเข้ากลุ่ม ID ใหม่อะไรพวกนี้ทำไม่ได้นะครับระบบขอเข้าร่วมกลุ่มซึ่งคุณต้องไปขอเข้าร่วมกลุ่มเองนะ ระบบแชร์ลิงก์จากแฟนเพจเข้าร่วมกลุ่มเข้าไปในกลุ่มตรงไอเวอร์ชันทดลองใช้ไม่มีนะครับ ระบบดึงสินค้าจากหน้าร้านเทพช็อปไปโพสต์ลงกลุ่มก็ไม่มีนะทำไม่ได้ ไม่จำกัด จำนวนโพสต์นะฮะอันนี้คือเวอร์ชันทดลองใช้นี่คือคุณมีกลุ่มอยู่เท่าไหร่เขาก็จะโพสต์ให้คุณทั้งหมดนะครับ อัปเดตโค้ดให้ไหมอัปเดตให้แต่ว่าครั้งแรกนะครับครั้งแรก เอาเป็นว่าตามเงื่อนไขแล้วกันทุกครั้งที่ผมอัปเดตถ้ามันเป็น detail ที่ไม่เยอะมาก นะครับผมก็จะไม่มีเงื่อนไขอะไรก็ให้ลิงก์ไปดาวน์โหลด กันเลยได้เลยนะครับขอว่า เป็นลิงก์เดิมมาแหละให้ดาวน์โหลดแต่ถ้าเป็นเงื่อนไขที่ว่าปรับโครงสร้างใหม่ ใช้แก้ไข detail รายละเอียดเยอะมากเลยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่ค่าใช้จ่ายสิ เป็นเหมือนค่าเหนื่อยนะครับโดยการอินไว้เพื่อนเพิ่มอีก20คนเข้ากลุ่มเพื่อที่จะมาเอาลิงก์อัปเดตโค้ด นะ แล้วก็ไปดาวน์โหลดโค้ดเวอร์ชันใหม่ไปใช้งานในกรณีที่มีการอัปเดตโค้ดนะเพราะว่าหน้าเว็บ Facebook ก็มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ ลิงก์กลุ่มมีให้ 3,000 กลุ่มไม่ได้กรองให้อันนี้มีไปให้ด้วยนะระบบช่วยเหลือฟรี10 วันอันนี้ไม่มีนะครับสำหรับคนที่จะเอาโค้ดไปใช้ต้องมีพื้นฐานเรื่องการ install โค้ดอยู่ด้วยซึ่งเดี๋ยววิดีโอตรงนี้ชุดนี้ก็จะบอกวิธีการนะครับรวมถึงวิธีการใช้งานแล้วก็ปรับแต่งโค้ดบางจุดนะครับ ดาวน์โหลดโค้ดไปใช้งานอย่างที่บอกคือต้องเชิญเพื่อน เข้าร่วมกลุ่ม อย่างน้อย100 คนแต่ในนี้บอก200 คนนะฮะ คือ100 คนเนี่ย วิธีการคือคุณต้องนัดเวลามาที่ผมก่อนนะครับโดยแจ้งมาที่ LINE หรืออีเมลก็ได้ว่าผมจะทำการอินไว้คนในเวลา กี่โมง นะครับ ซึ่งเงื่อนไขคือคุณต้อง print screen จำนวน สมาชิกตรงนี้ฮะจะมีจำนวนสมาชิกอยู่ ล่าสุดเอาไว้ก่อน แล้วคุณก็ค่อยเริ่มอินไว้แล้วก็อินไว้เสร็จปุ๊บ ครบจำนวน100 คนแล้วเนี่ย คุณก็ print screen ตัว อะไรสมาชิกล่าสุดแล้วส่งมา ที่ LINE หรืออีเมลนะครับ ทางเราก็จะส่งลิงก์พร้อมทั้ง ID อีเมลที่เป็นบริการของ Gmail ด้วยนะครับ ส่งมาให้ผมด้วย พอได้ครบองค์ประกอบพวกนี้แล้วผมจะส่งลิงก์มาให้คุณ แล้วคุณก็เข้าไปดาวน์โหลดโค้ดแล้วก็ไปใช้งานได้แบบฟรีๆนะ ก็เงื่อนไขมีประมาณเท่านี้ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แหละนะไม่ยากเลยอยู่100 คนนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ดูเงื่อนไขกันแล้วอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในโพสต์ปักหมุดตรงนี้นะครับผมได้ แชร์เนื้อหาเงื่อนไขต่างๆ เกี่ยวกับการโพสต์เกี่ยวกับการขายสินค้าเอาไว้นะครับ กรณีถ้าคุณอินไว้คนเข้ากลุ่มแล้วคุณจะได้รับรหัสการขายสินค้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไปด้วยแล้วเวลาโพสต์ลงขายเนี่ย ต้องโพสต์ตามนี้นะครับจะมีแบบฟอร์มของเขา นะครับมี เพิ่มคำว่าโค้ดรหัสลงขาย นะครับโค้ดรหัสลงขายแล้วก็ตามด้วยหัวข้อที่จะต้องการขายนะ สินค้าชิ้นที่เท่าไหร่ของคุณที่โพสต์ลงกลุ่มนี้นะฮะรายละเอียดสินค้าค่าส่งเท่าไหร่ โอนผ่านธนาคาร ตรงนี้เอื้อให้แบบประมาณว่าสามารถพิมพ์ได้ว่า ตกลงกันภายหลัง นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย sharp รหัสสินค้าลงขาย นะเห็นไหมฮะตรงนี้พิมพ์ไปก่อน sharp รหัสสินค้าลงขาย ตามด้วยชื่อหัวข้อสินค้า นะฮะลงขายชิ้นที่1ถ้าในวันนั้นนะฮะในวันนั้น แล้วก็ใส่รายละเอียดสินค้า ชิ้นที่คือคิดต่อวันนะครับ วันนี้คุณลงขายกี่ชิ้นแล้วเขาก็ต้องใส่ตัวเลขเข้าไปด้วยนะครับค่าส่งเท่าไหร่ สะดวกโอนเงินผ่านธนาคารไหน หากต้องบอกว่าหากทำผิดกฎแบบฟอร์มนี้นะครับสำหรับคนที่ลงขาย นะครับ สินค้า ผมไม่อนุมัติ ไม่อนุมัติโพสให้นะครับ แล้วก็ คุณจะโพสมากี่ครั้งก็ตาม ก็จะไม่อนุมัติโพสให้ อย่าลืมนะครับ มีรหัสลงขายเดี๋ยว พอคุณอินไว้คนเข้ากลุ่มแล้วคุณจะได้รหัสนี้ไปด้วยนะครับ ประมาณนั้น ก็ไม่ยากไม่ยากบอกตรงว่าไม่ยาก นะครับ นี่คือในส่วนของเงื่อนไขนะครับ แล้วก็กลุ่มนี้ จะลบ โพสต์นะฮะโพสต์ที่เป็นของสมาชิกเนี่ยทุกๆ 2 วันนะครับ เพื่อไม่ให้โพสต์มีความยาวเกินไป เพื่อไม่ให้กลุ่มมีความยาวเกินไป โดยเดี๋ยวระบบจะมีระบบอัตโนมัติเพื่อเช็ค อีกทีหนึ่งว่า โพสต์ที่คุณโพสต์ลงไปเนี่ยเฉพาะผู้ที่มีรหัสลงขายนะครับ มีรายละเอียดสินค้า ยาวนานเกิน 2 วันหรือเปล่า นะครับ โดยผมจะไล่ลำดับจากล่างสุดขึ้นมานะครับกรณีถ้าโพสต์ไหน นะครับโพสต์ไหน มีการลงไปแล้วเกิน 2 วัน แต่มีการอัปเดตโพสต์อยู่ตลอดเวลา มีการมาพูดคุยต่างๆเนี่ยระบบของ Facebook เนี่ยเขาจะดันโพสต์ขึ้นมาบนข้างบน ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าโพสต์คุณจะโดนลบหากเลย 2 วันไปแล้ว เพราะว่า โพสต์ที่ผมจะลบเนี่ยคือโพสต์ด้านล่างสุด ของกลุ่มที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ คือ ถ้าไหลเขาเรียกอะไรนะ scroll bar ลงไปด้านล่างอย่างนี้ กรณีถ้าเห็นโพสต์คุณอยู่ด้านล่าง นะล่างสุดเลย ตัวนี้ระบบจะทำการตรวจสอบแล้วก็ลบโพสต์ของคุณทิ้ง ถือว่าโพสต์ไม่มีการเคลื่อนไหวและยังขายไม่ได้ ก็ง่ายๆคือคุณต้องมาโพสต์ใหม่นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ โพสต์ปักหมุดที่มาทำเอาไว้เนี่ยล่างสุดจะมีของฟรีให้ด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดกันด้วยเนาะแจก มีเต็มเลยนะของฟรีอ่ะลองดูนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ กดที่ดาวน์โหลดชุดโค้ดนะครับ แล้วก็เข้าไปเอาของฟรีกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวส่วนของโค้ดฟรีให้ดูนะครับ ว่าเขาทำอะไรได้บ้างอ่ะ ผมมากดปุ๊บ ผมขอย่อนิดนึงนะปุ๊บ โอเค ตัวโค้ดกำลังทำงานอยู่นะครับ สังเกตตัวเลขที่วิ่งวิ่งสีแดงนี้นะครับ สักแป๊บหนึ่งเนี่ยตัวโค้ดเขาจะขึ้น pop-up ถามอย่างนี้ เห็นไหมครับ พิมพ์หมายเลข 11 ลงในช่อง ต้องการตั้งค่าโพสต์ข้อความใหม่ พิมพ์หมายเลข 3 ลงในช่อง ต้องการยึดการตั้งค่าเดิมที่เคยทำไว้ก่อนหน้า เริ่มโพสต์ทันที ไม่เหมือนกันนะครับ มี 2 ตัวเลือก กรณีถ้าคุณต้องการพิมพ์ข้อความที่จะโพสต์ลงไปใหม่นะครับ คือครั้งแรกที่คุณลงโปรแกรมแล้วลงโค้ดแล้วเนี่ย คุณต้องพิมพ์เลข 11 พอพิมพ์เลข 11 ปั๊บเนี่ยปุ๊บตัวโค้ดก็จะขึ้นแท็บใหม่และขึ้น pop-up แสดงขึ้นมา กรุณากรอกข้อมูลและอัปโหลดรูปด้วยตนเอง หลังจากนั้นกดปุ่ม Continue บนแผงควบคุม ไอมาโคร เพื่อให้ระบบทำงานต่อ ตกลงโอเคไปปุ๊บคุณก็จะเห็นเป็นช่องกรอกข้อมูลปรากฏขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นคุณก็กรอกข้อมูลลงไป รายละเอียดสินค้ามีอะไรบ้าง ลิงก์เว็บไซต์เป็นยังไง หรือลิงก์แฟนเพจหรือสินค้านั่นแหละ รูปผมให้อัปโหลดแค่ 4 รูปนะครับ เวลาแต่คุณจะอัปโหลดกี่รูปก็ได้ 1 รูปก็ได้ 2 รูปก็ได้ 3 รูปก็ได้ 4 รูปก็ได้นะฮะมีแค่นี้นะครับ แล้วเวลาเข้าไปโพสต์เขาจะโพสต์แค่ 4 รูปนั่นเองนะพอคุณกรอกข้อมูลทุกอย่างครบถ้วนแล้วเนี่ย ให้คุณเลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่ม continue ด้านบนที่อยู่เป็นแผงควบคุมนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ย่อขนาดของ ไอมาโคร ไอแผงควบคุมก็จะอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วปุ่ม continue ก็จะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ อยู่ด้านซ้ายนี้ ให้คุณกดปุ่ม continue ซะหนึ่งครั้งปึ๊กระบบจะทำการเก็บข้อมูลแล้วบันทึกลง CSV ภายในเครื่องคุณนะครับ แล้วเขาจะขึ้น pop up อีกทีหนึ่งบอกเพื่อแจ้งบอกว่าระบบจะหยุดการทำงาน หลังจากนั้นให้คุณนะครับ ให้คุณเริ่มกระบวนการทำงานของชุดโค้ดใหม่ โดยการไปที่ไฟล์ชื่อว่าดึงข้อมูลโพสต์เฟซกลุ่มเหมือนเดิม กด play นะครับผมขอย่อนิดนึง พอกด play เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้น pop up อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีการทำงานของเขานะปึ๊บ เห็นไหมฮะ พอขึ้น pop up อีกรอบหนึ่งเนี่ย ให้คุณกดพิมพ์ไปเลข 3 นะครับ เลข 3 คือการดึงข้อมูลที่คุณเพิ่งกรอกไปเมื่อสักครู่นี้มาโพสต์ หรือว่าพอรุ่งขึ้นไปคุณต้องการอยากจะใช้ข้อมูลเก่าในการโพสต์ คุณก็พิมพ์เลข 3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วกดโอเคปึ๊บครับ เพียงเท่านี้ระบบเขาจะเริ่มทำงานนะครับ URL กลุ่ม นะครับเป็น URL ที่ระบบมีไฟล์เฉพาะต่างหากจะไม่ใช่ URL กลุ่มที่ไปดึงจากโปรไฟล์ของคุณนะครับอันนี้ระบบไม่ได้เข้าไปดึงตรงนั้นนะครับคุณต้องคัดลอก URL ออกมา เองเอาไว้ในไฟล์ Notepad ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะ อธิบายวิธีการแก้ไข URL นะครับ เนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มโพสลงไปแล้ว รอสักครู่ฮะ เพื่อให้คุณจะได้เห็นที่คุณจะได้เห็นภาพว่าเขาโพสได้จริงหรือเปล่านะ ตัวระบบ ตัวของชุดโค้ดตัวนี้ผมได้ปรับสมดุลเอาไว้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่แก้โค้ดเป็น อย่าเข้าไป ปรับ ให้โค้ดทำงานเร็วขึ้นไม่งั้น ID คุณอาจจะโดนแบนก็ได้ นะครับอันนี้ผมเตือนไว้ก่อนนะ อย่าไปปรับความเร็วโค้ดให้เร็วขึ้นนะครับ แค่นี้ฮะ เขาก็จะข้ามกลุ่มไปกลุ่มต่อไป ปล่อยเขาไปรันไปเรื่อยๆนะครับคุณมีอยู่100กลุ่มเขาก็จะไล่ทีละกลุ่ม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  นะครับจนครบจำนวน100กลุ่มของคุณนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ ผมขอปิด stop ไปก่อนนะปึ๊บ โอเค กรณีถ้า คุณดาวน์โหลดชุดโค้ดเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการติดตั้งก่อนแล้วกันนะครับ โอเค วิธีการติดตั้งชุดโค้ดนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้ลิงก์ นะครับ ไปกับผ่านอีเมลนะเดี๋ยวจะส่งโค้ดให้เมื่อคุณทำเงื่อนไขเสร็จแล้วเนี่ย พอคุณกดลิงก์ปั๊บ นะครับพอคุณกดลิงก์เสร็จแล้ว ระบบจะพาคุณเข้าไปที่ Google Drive นะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นอย่างนี้ นะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้น ให้คุณกดที่โค้ด ไอมาโคร สำหรับทดลองใช้ แล้วคุณกดลูกศรด้านบนเลยนะครับ แนะนำไม่ใช้โครมในการดาวน์โหลดนะครับ กดเลยปุ๊บ บางเครื่องเขาก็จะดาวน์โหลดอัตโนมัติ บางเครื่องถ้าคุณไม่ได้ตั้งค่าอะไรเอาไว้นะครับเขาก็จะถามว่าคุณต้องการเซฟโค้ดตรงนี้ไว้ที่ไหน นะครับ ผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันเพราะง่ายสุดแล้ว นะครับ พอดาวน์โหลดมาแล้วคุณจะเห็นจะได้เป็นไฟล์ zip 1 ไฟล์ ให้คุณ extract here นะครับ extract here ได้เลย เดี๋ยวผมขอดาวน์โหลดเลยดีกว่า นะเสร็จแล้วปุ๊บจะเห็นเป็นไฟล์อย่างเงี้ยบางคนไอคอนจะเป็นไอคอน อื่นนะครับ แต่ว่าให้คิดซะว่าเป็นไฟล์บีบอัดเหมือนกัน ให้คุณคลิกขวา หลังจากนั้น extract here หรือ extract to iMacro สำหรับทดลองใช้ นะครับ หรือไปที่เมนู 7 zip แยกไฟล์ไปที่โค้ด ไอมาโคร ทดลองใช้ พอเสร็จแล้วปุ๊บคุณจะได้โฟลเดอร์อย่างนี้ขึ้นมานะครับโฟลเดอร์เหลืองอย่างเงี้ยปรากฏขึ้นมา ณจุดที่คุณทำการคัดลอกไฟล์ลงไป ให้คุณดับเบิลคลิก นะครับ แล้วก็ ถ้าใคร คือพูดง่ายๆคือให้ดับเบิลคลิกเปิดโฟลเดอร์นั้นขึ้นมาจนกว่าจะเห็น2โฟลเดอร์นี้ นะครับ โฟลเดอร์แรกนะโฟลเดอร์แรกเป็นโฟลเดอร์ Data Source นะครับ แล้วแบบต่อมาให้คุณไปที่เบราว์เซอร์ Firefox ไปที่ Plugin iMacro ไปที่แท็บ Manage นะครับ ตรงนี้ ไปที่ Setting เมื่อกี้เราพูดถึงโฟลเดอร์ Data Source ใช่ไหมครับ นะฮะตรงนี้ Data Source นะ ให้คุณมองหาโฟลเดอร์ Data Source ตรงนี้แถวที่ 2 คลุมเลยครับ หลังจากนั้น ก็ไปที่เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับที่ไม่เกี่ยวกับโฟลเดอร์ ที่เราแตกไฟล์เมื่อสักครู่นี้ เปิดขึ้นมาอีกโฟลเดอร์หนึ่งตรงไหนก็ได้นะครับ หรือคลิกขวาที่ Start เมนูแล้วไปที่ File Explorer ปุ๊บ จะมีหน้าต่างโฟลเดอร์หน้าต่าง Pop up นี้ปรากฏขึ้นมา ให้คุณไปที่แท็บ Address Bar ตรงนี้ฮะปึ๊บคลิกหนึ่งครั้ง ให้คุณวางตำแหน่งที่อยู่ของ Data Source กด Enter นะครับ พอได้เท่านี้ปุ๊บเนี่ยคุณให้คุณกลับไปที่โฟลเดอร์ Data Source ที่คุณเพิ่งทำการเปิดไว้ค้างไว้นะฮะ มองหาไฟล์ที่ชื่อ name pc นะครับเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาคลิกเข้าไป ให้คุณทำการเปลี่ยนตำแหน่งไฟล์ ชุดแรก ตัวนี้ที่ผมไฮไลท์สีน้ำเงินเอาไว้นะครับ วิธีการคือ ไปที่โฟลเดอร์ไปที่เบราว์เซอร์ Firefox นะครับ เปิด ตรงไหนก็ได้ 3 ช่องนี้ช่องไหนก็ได้ 3 ช่องนี้นะครับ คุมตั้งแต่ C นะครับ คุมตั้งแต่ C เลยไล่ยาวไปเลย ยาวไปจนถึง i macro ที่เป็นตัว S นะครับ ตรงนี้ที่เป็นตัว S นะ Copy นะครับ Copy หลังจากนั้น เอามาวางแทนที่ จุดที่คลุมสีน้ำเงินเอาไว้ นะครับ พอวางแทนที่เสร็จแล้วเนี่ย ให้คุณกดบันทึกแล้วก็ปิดไฟล์นี้ไปซะ นะครับ ปิดไฟล์ไปซะ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น ให้คุณทำการคัดลอก2โฟลเดอร์นี้นะครับ2ไฟล์นี้นะครับ โดยการลากคลุมไปเลย นะครับคลุมไปเลยแล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ Copy ไปที่โฟลเดอร์ Data Source ที่อยู่ภายในเครื่องคุณที่คุณเปิดค้างเอาไว้ หาจุดว่างๆนะครับ หาจุดว่างๆว่างๆนะครับ แล้วคลิกขวา กด paste ลงไปเลย หรือ Ctrl V ลงไปเลย ในที่นี้ผมมีอยู่แล้วในเครื่องผม ผมไม่ทำแล้วกัน นะครับ พอลงไปแล้วเสร็จปั๊บนะครับ สิ่งต่อมา ให้คุณ มองหา ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่คุณเพิ่งวางลงไป Facebook Group _tr นะครับ โดยปกติเครื่องคุณจะมีจำนวนไฟล์น้อยกว่านี้นะครับ แต่ในเครื่องนี้มีการรันโค้ดไปแล้วเนี่ย ไฟล์จะเพิ่มขึ้น นะครับ ไฟล์จะเพิ่มขึ้น ให้คุณมองหา เดี๋ยวนะครับ อ๋อขั้นตอนนี้ยังนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง rename เพื่อไม่ให้เขาตัวระบบเขาอ่านจากไฟล์นี้นะครับโอเค ย้อนกลับไปนิดนึงโฟลเดอร์ที่คุณแตกไฟล์ออกมา ย้อนกลับไป1 step ไปที่โฟลเดอร์ macro ดับเบิลคลิกเข้าไป คุณจะเห็นโฟลเดอร์ imacro_facebook_group_tr คลิกขวา นะครับ แล้วก็ copy นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ data source เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ทำการคัดลอกแล้ววางลงไป ให้คุณ ไปที่ address bar นะครับ ย้อนกลับไป ที่โฟลเดอร์ data source โฟลเดอร์ใหญ่ ย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ data source โฟลเดอร์ใหญ่นะครับ ย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ imacro นะครับ หลังจากนั้น ไปที่โฟลเดอร์ macro ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นทำการคลิกขวาแล้วกด paste ลงไป ได้เลย นะครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า imacro_facebook_group_tr เนี่ยก็จะมาปรากฏในเครื่องคุณแล้ว นะครับ สำหรับต่อมาให้คุณไปที่เบราว์เซอร์ Firefox นะครับ ทำการ refresh macro list 1 ครั้งนะครับ กดปุ๊บ ที่อยู่ปลั๊กอิน ไอมาโคร คุณจะปรากฏชื่อโฟลเดอร์ขึ้นมา imacro_facebook_group_tr ปรากฏขึ้นมา ให้คุณไปที่ลูกศรเล็กๆด้านซ้ายมือ กดขยาย นะครับ คุณหน้าตาไฟล์จะไม่เหมือนกันนะครับ ของคุณจะมีแค่ดึงข้อมูลโพสต์เฟซกลุ่ม นะครับ ถ้าคุณคลิกขวา edit macro คุณจะเห็นชุดโค้ดประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ หลังจากนั้น ลำดับแรกเลยนะครับ ขั้นตอนหลังจากการติดตั้งแล้วเนี่ยให้คุณทำการ สั่งให้โค้ด play 1 play โค้ดก่อน นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ผมได้ทำการ rename ปึ๊บ ผมได้ทำการ rename สองไฟล์นี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ play code หนึ่งครั้งปึ๊บ โอเค หลังจากที่เขานี่ครับเขาจะมีบอกว่าระบบกำลังสร้างไฟล์ CSV สำหรับเก็บ URL กลุ่ม ระบบจะหยุดทำงานอัตโนมัติเมื่อสร้างไฟล์เสร็จ ให้คุณคัดลอก URL กลุ่ม มาใส่ไว้ในไฟล์ชื่อ fburl ตามด้วยชื่อ Facebook คุณ _registered.csv อยู่ในโฟลเดอร์ data source Facebook Group tr นะครับ ก็ ไปที่นี่ฮะโฟลเดอร์ data source ที่เราผมบอกว่าผมเพิ่ง rename ไป นะครับ คุณจะสังเกตว่ามีไฟล์ที่ชื่อว่า fburl _ แล้วก็ตามด้วยชื่อผู้ใช้งาน Facebook คุณบางส่วน _register ที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ปรากฏขึ้นมา สิ่งที่คุณต้องทำคือย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ Facebook ถ้าคุณมีกลุ่มที่ขอเข้าร่วมอยู่แล้วนะครับ หรือไม่มีก็ตามเนี่ย คุณต้องไปขอเข้าร่วม ให้คุณกดดูเพิ่มเติม คุณจะพบว่ามีกลุ่มที่คุณขอเข้าร่วม เป็น list รายการลงมา สำหรับนี้คุณอย่างที่บอกคือคุณต้องคลิกขวา copy link location แล้วก็เอาไปวางไว้นะครับ เอาไปวางไว้ใน ไฟล์ notepad นะครับ วางไว้อย่างนี้นะครับ copy ทีลิงก์ทีลิงก์ทีลิงก์สมมุติว่าผม copy เสร็จแล้วทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้ ได้ URL ครบแล้ว ผมก็คัดลอก URL ของผมทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลย นะครับ ผมปิดตรงนี้ก่อน แล้วไปที่ FB URL ที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับดับเบิลคลิกเข้าไป แนะนำให้เปิดผ่านโปรแกรม Notepad++ นะครับ หรือโปรแกรม Notepad นะ จากนั้นคุณจะสังเกตว่ามี URL กลุ่มที่เป็น default อยู่แล้ว ตรงนี้เป็นกลุ่มของผมเอง กลุ่มของแม่ค้าอ้อมนะครับ ให้คุณ enter ลงมาแล้วก็วางกลุ่มของคุณ ลงไปแทนที่นะครับ แทนที่กลุ่มที่มีอยู่แล้วกลุ่มแรกนะครับ พอแทนที่เสร็จแล้วเนี่ย คุณจะสังเกตเห็นว่าแถวล่างสุดเนี่ยล่างสุดเลยนะ จะมีบรรทัดที่แทรกขึ้นมาหรือเพิ่มขึ้นมา ถ้าคุณเห็นว่ามีช่องว่าง2บรรทัดเนี่ย ให้คุณ ลดช่องว่างบรรทัดให้จนเหลือบรรทัดเดียว ตรงนี้นะฮะ ให้เหลือว่างๆอยู่บรรทัดสุดท้าย ไม่ต้องใส่อะไรนะครับ ว่างๆนะครับ เอาให้ว่างๆเลย บรรทัดสุดท้ายไม่ต้องใส่อะไรนะครับ อันนี้ผมขอไม่เซฟแล้วกัน แล้วก็ผมลบไฟล์นี้ทิ้ง หลังจากนั้นผมขอ rename คืนนะ โอเค ประมาณนี้ นี่คือในส่วนของการติดตั้ง ก็คัดลอกลงไปวาง แล้วก็ จากนั้นก็ไป run โค้ดใช้งานได้เลยนะครับ ตัวระบบ ไอมาโคร เนี่ยจะทำการ เก็บลิงก์ต่างๆ หรือไฟล์ที่จำเป็นต่างๆ สร้างขึ้นมาเต็มแบบนี้ฮะ จะเห็นเป็นแบบนี้เต็มเลยในเครื่องคุณนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งและการ setup ระบบ นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่นำไปใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ชุดโค้ดฟรีชุดนี้ทำไม่ยากเงื่อนไขนิดเดียวเองนะ ถือว่าได้ใช้โค้ด ก็ถือว่าฟรีๆแหละ100 คนมันแป๊บเดียวจริงๆสำหรับคนที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้เอาโค้ดไปใช้งานเนี่ย ก็ แค่100 คนครับอินไว้เชิญขอเข้าร่วมกลุ่มมาก่อน แล้วก็ ทำการอินไว้ คน เข้าร่วมกลุ่มเดียวกันนะฮะ ให้ครบ100 คนนะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าขาดเหลืออะไรลืมอะไรเดี๋ยวผมต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีทางแฟนเพจ อยากขายของออนไลน์ต้องทำไงนะครับ ส่วนกลุ่มนี้ผมจะเริ่มลด ลำดับในส่วนของการโพสต์สาระ โพสต์บทความออกไป จะเหลือเฉพาะในส่วนของการขายสินค้า หรือใครต้องการขายสินค้าเข้ามาโพสต์ในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้จะไม่ทำการ เขาเรียกอะไร ไม่เอาคนที่ไม่มีตัวตนเข้ามานะครับ ต้องบอกไว้ก่อน ดังนั้นเราพยายามทำให้กลุ่มของเรามีคุณภาพมากที่สุดนะครับ ต้องฝากไว้ด้วย ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ